สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดียามเช้า
เอ๊ะ เด็กจุดนี้ก็ไว้ใช้เฮ็ดอย่างอื่นแหละ
เชื่อมเป็นบันไดไปเลย ห้องทานเหรอ
ห้อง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 ใหม่
อืม เออ แม่กับลูก เออ เอา
เดี๋ยวลงท้ายนะคะหนูเลย
ไอ้ไอ้
จะกินยังหน้าตาพอดี
ลอยเลยล่ะ
เดี๋ยวเมียพูดว่า
เสร็จหรือยังพนักงานห้องนี้เนี่ย
พนักงานเพื่อเห็นอย่างไรของ
ฮะ
พนักงานเพื่อเห็นอย่างเพื่อเพื่อข้ามบันไดอยู่
ไอ้อ้วนห้าซีป่ะ
พนักงานสี
เอ๊ะ
มาหาเขาในความเห็นกัน เป็นยังไงช่าง รู้สึกยังไงกับบ้านหลังนี้อันนี้ถามความเห็นว่าเคยถามความเห็นตามดิ
หมายถึงว่า
หมายถึงว่าสวยไหมหรือว่าเคยเห็นที่ไหนมา
สวยสวย
อืม
เคยไปเฮ็ดงานทรงสไตล์นี่บ่นะ
การเรียนหลายเพื่อนหลายหลายหลัง
หลายหลังเลย
หลายหลังเลย ทานเลยบอก
ผ่านผ่าน
ผ่านผ่าน
เก็บได้เลย
อืม
พานลงมาแต่ว่าพานไปก่อนละพี่
นะ
ผ่านงามอยู่
วันนี้ต้อง
สีวันนี้ได้แซ่น้ำดูสิ
มันสน
อีกหนึ่งทาง ทำไมเป็นสรุป ไอ้ลูกแม่พ่อ
สั่งไง
ใครอยู่ใครอยู่ฝนมันตกตอนคืน
พานไปได้แล้วง่ายเลย ดังอีก
เออ
แล้วมาส่งของเลยยังได้เล็กพี่เส้นหนึ่งนะ
บ่
ผู้สาวมาส่งของว่าผู้สาวมาขปอบ พอปอบไปลองเพลงวันๆเนาะ ผู้สาวอยู่หลัง
แต่ว่าใครอยู่ อันอิหยังก่อนยามเว้นเพิ่นสิตกเขาก็ว่าอย่าฝ่าตกเด้อตกยามคืนก็ตกยามคืนอีดีพี่น้อง
จังตัวแห้งมาแห้งจะมาถ่วมของไอแคทอันเอฟซีครับ
ท่วมเขามาในเฮือนเลยน้ำ ใครอยู่บ่น้ำบ่ท่วมดัง
อืม น้ำท่วมหัวตัว พอโปรตีน
แต่ว่านอนนอนหูเมื่อยอยู่เดะตอนตกมาแห้งๆก็เลยแล่นไปหากระคุถังรองน้ำ
กูเมื่อยอยู่ฉันบ่ได้ตื่นมา
บ่ซั้นบ่ซั้นเปียกหลายกว่านั้น
เมื่อคืนนี้นอนเมื่อคืนนี้นอนเร็วเลยตื่นเช้า
บ่ได้ ที่แรกน่ะมันจะไหลอยู่อั่น เปียกอยู่หม้องครัวเนาะแต่ว่ามื้อเช้านี้เปียกตั้งแต่อยู่หน้าเรือนลงไป
เดี๋ยววันนี้น้องมานาจะได้ไปซื้อสีเลย
สีบ่พอ อีกถังอีกถังหนึ่งพออยู่บ่
พอ
เออให้
ภายใน
ให้มันพอไปเลย
ภายนอกพอบ่ภายนอก
ภายนอกมันหน่อยเดียวมันก็จะพออยู่
มือท้าภายนอกของมืออื่น
เฮ้ยบ่แห้งก็ทาอีหลีทาบ่ได้เด้
ไล่เอาให้มันพอไปเลยทีเดียว จั่งบ่ได้ไปหลายลบ
มือ โอ้มืออื่นภายในให้มันแล้วมืออื่น รายละเอียด
แล้วบ่ คันมีสีก็แล้วมื้อนี้แล้วภายใน
มื้อนี้เอาไปซื้อให้อยู่
อืมๆแล้วแล้ว
อาจจะมาตอนบ่ายๆ
จ้ะ
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่สี
เพื่อนเก็บรายละเอียดไงมืออื่นเก็บรายละเอียดอีกเทื่อนึง
แต่อัน แต่อันนี้เพราะว่า ติดเบิดเลย
มือใด
อันนี้
เออ
คือติดเบิดยามเขาเจ้ามาเฮ็ดน่ะยามเขาสิมาเฮ็ดน่ะจะให้ยามเขาเขาแกะออก
จ้างจ้างเขาเห็ดเองของเขา
ยามเขามาขึ้นเฮียนใหม่ว่าเดี๋ยวเฮียนบ่แล้ว
อืมแม่น
จังซั่นจังซี่อีกมันแม่นบ่น่าหน่อย
แม่นแม่น
แต่ว่าเงินอาจจะไม่ได้คืนวันที่ยี่สิบนี่ดอก มันดูมันสิดูเร่งฟ้าวเพราะว่าของเขายังไม่เอาเข่าสุยางมันจะดูแบบห่อนโพด
บ่คันบ่ได้เอาเข้าก็บ่
มันสิบ่งาม
บ่อันนี้
มันมันบ่เป็นแนวมันสิดูกดดันเขาหาอะไรเฮ็ด
บ่แม่นคันบ่ได้เอาเข้าก็บ่มีมื้อเอาเข้าเดะเพราะว่าเขาว่าเอาเข้าใส่อิหยังใส่พรรษาบ่หรือออกพรรษา
ถ้าบ่มีมือเขาอาจจะไปทาปีอาจจะทาโพดเลยเพราะก็บ่ได้นี่
เออคันเขาพู้นก็เข้ามานอนมาหยังบ่ได้
อืม
เฮ็ดหยังบ่ได้
คือ
แต่ว่าแม่เพิ่นเพิ่นว่า เขาเอามื้อเอาวันน่ะดีแล้วบักหล่าบัดเวลา เฮ็ดอิหยังแล้วเรียบร้อยให้มีคนเข้ามานอนมาหยังเรือนมันจั่งบ่เบิ่งซุเบิ่งเซาเบิ่งหยังจั่งซี้นะ
คุยกันว่าอีแม่อีแม่ว่าจั่งซี้ แล้วว่าบนอันนี้มันเตียงนอนเอียงเขามันบ่ได้ครบซุห้องแหม โทรทัศน์เราก็บ่มีเฟอร์นิเจอร์เราก็บ่มีขึ้นเรือนใหม่มันต้องครบซุอย่างข้าวสารอิหยังอิหยังก็เอาเข้า ให้มันอุดมสมบูรณ์บดอีแม่เว้า
เกี่ยวอยู่บ่
ขอให้เขาก็เอา แบกหอกแบกแหหยังพระสวดพร้อมไปแล้ว
บ่
แม่นให้มันครบซุอย่างโทรทัศน์เราก็ยังบ่มีแหม
เออ
อืมก็คืออุปกรณ์
เอิ้น
ภายในทั้งมันยังบ่พร้อม
เอิ้นพ่อบ้านมาแบกแหแบกหยังแบกเขา
มันมี ความหมายคือมันมีแต่ตัวเรือนโพดอะนะพี่น้อง
โอ้หลายอย่าง
ผมบ่เคยมี
จริงๆมันก็ต้องแบบ มีครบซุอย่างอุดมสมบูรณ์บ่
ถ้าอันนี้ถ้าว่าอันนะครับเพราะว่าผมบ่เคยมีเรือนเนาะผมบ่เคยบ่รู้ประเพณีหัวจะมีหัวจะเคยมีมันก็ต้องอันนี้เป็นธรรมดา
แต่ว่า อันนี้มันก็แล้วแต่เปิงบ้านไผเนาะแต่เปิงบ้านเรามันเป็นจั่งซี้
อืม
แม่น วิถีบ้านเรามันเป็นจั่งซี้ว่าต้องมีอิหยังครบมันจั่งแบบอยู่เย็นร่มเย็นเป็นสุข
แต่จากกระถานะเพิ่นถ้าอันให้น้องมานะหาเงินเก็บเงินมาเฮ็ดอัน รีโนเวทเพิ่นก่อนอิหยังเกาะ
อืม
นี่เพิ่นก่อน บิวอิน
วิวอิน แล้วคันบ่พร้อมก็พู้นแหล้วถ้าขึ้นเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังพร้อมกันพู้นละมั้งเนาะ
ยังอีก
อืม
เป็นหยัง
งานมันจะอยู่ได้นั่น ปล่อยไป
อืม
มันได้กินเยอะ
มันจั่งบ่ได้เร่ง
แต่ว่าวันที่อั่นเพิ่นขออันนี้ซีเซอร์นี่แล้ววันที่ยี่สิบก็ดีอยู่เพราะว่าวันที่ยี่สิบห้าผมไปเฮ็ดงานแล้ว
แม่
สิได้เบิ่งสิได้หยัง
จะได้เบิ่งอยากเบิ่งก่อนไปเฮ็ด ไปซ้อม
ยี่สิบห้าก็สิได้เข้าโดม
รู้อะไรขอบหน้าต่าง
อ่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ
เรื่องอะไร
จับรุ่น
กระจกมาเมื่อใดกระจก
จับรุ่นจับรุ่นมันงามอยู่
ฮะ
คือเห็นว่าเขามาใส่มื้อนี้แม่นบ่กระจก
จับรุ่นมันก็งามอยู่มัน บ่ได้ขีดไว้แล้วเออ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นมาใส่ขอบกระจก มื้อนี้ก็สิบ่เป็นประตูประตูกระจกแม่นบ่
จักเดี๋ยวเขาก็โทรถามอยู่
เขียนว่าสิ
ไผ
ทางกระจก
เบิ่งว่าเฮ็ดขอบกระจกนั่น
ทางหนึ่งนี่พอเลย
ทางนึงบ่ ภายนอกบ่ไอ้ภายในบ่
ไปได้
พอพอ
ภายนอกเด้
ภายนอกสามถัง
ภายนอกมีไว้แล้วแม่นบ่ <laughs>
มันสิสร้างภายนอกอะมันคาปูน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทายล่ะเขาสิว่าเพิ่นสิว่าเพิ่นบ่ให้ทาย
อาจจะตื่นตื่นเช้าอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นสิได้ไปซื้อสีให้พ่อ กับอา สิได้พากันลงไปซื้อสี
ห่างเสีย
อืม เห็น อยู่ไสบุนี่ฮะนี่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 
เกิดไหม
แม่นอันนั้นบ่
เออ
สำหรับพี่น้องจะใส่คลิปนี้แค่ขอฝากไว้ส่วนคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า